โอ้ย พี่น้องหวัดดีครับ เรียบร้อย ส่งงานไปอีกหลัง โอ้ย เห็นบ่ ทรงนี้โปรดักต์นะคะ เริ่มต้นสแตนดาร์ดอยู่ที่ 27 ค่ะ เป็นทรงโมเดิร์น อันนี้เป็นทรงจั่ว แน่นอนต้องมีการเพิ่มนะคะ สเปคเพิ่ม ฟังก์ชัน เพิ่มดีเทล เพิ่มรายละเอียด ทางลูกค้ารีเควสมา หลังนี้อยู่หนองเสือนะคะ เคียมๆ นครนายก คลอง 12 เป็นอันว่าปิดจ็อบวีคเอนด์ มื้ออื่นเจ๊หยุด ขออนุญาตหยุด ไปบุกป่าลุยดงมาหลายจังหวัดแล้ว กระดูกกระเดี้ยวกะอ่อนล้า ขออนุญาตจบงานนี้แล้วก็หยุด ส่วนสเปคและราคา ถามใต้คอมเมนต์มา เจ๊ติ๊กบังซา และทีม TZEvent ยินดีรับใช้ ยินดีให้บริการ แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้เต็มอัตรา กะ TZEvent ดีลงานกับเจ๊ จ่ายจบเล้าหรือเลยค่ะ ถูกใจก็ทักมา แพงกันกะสนับสนุนการงานกันเด้อ เจ๊ของานกับหมู่เจ้า พาทีมขับเคลื่อน